โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมซิน เช่นเคยนะครับ วันนี้มาเล่น DragonBall Budokai Tenkaichi 3 นะครับ
一度封印されたガーリックジュニアが
ในเรื่อง Special Saga นะฮะ ซึ่งเป็นในเรื่องของ
一度封印されたガーリッククーラーが俺らのクーラー一度封印されたガーリック
The Movie นั่นเองซึ่งผมก็ รู้ไม่ค่อยมากนะครับ ซึ่งในเรื่องอันนี้น่าจะเป็นในเรื่องที่อันเก่าอีกเช่นเคยนะครับไปเล่นกันดีกว่า นะครับ มา
ピッコロよ、
เฮ้ย ตอนนี้คุ้นๆ
神と貴様は一心同体。
ไอตัวที่จะมาเอาไอ้นี่หรือเปล่า ที่มันชอบมาเอาดราก้อนบอลน่ะ
さあ、
หรือเปล่าวะ
上がってこい。
จำไม่ได้ละนะครับ
貴様たちがどうあがこう、
หรือเป็นตัวโกงตัวใหม่
魔族で埋め尽くされたこの世界は永遠に私の意のままなの。
ตัวเล็กมาก ตบแม่งบินไปเลย โอเค ลอย หายไปกับตา โอ้โห ไปไหนอะ หนีไปด้านล่างเฉยเลย โอเค โอ้โห โดน
ダメだ、このままじゃ。
โอ้โห รัว รัว มีรัว มา เอาบ้าง เอาบ้าง ไล่ตามหลัง
すごいですよ。
สุโก้ยอะไรล่ะ มันสุโก้ยตรงไหนเนี่ย เรื่องแบบนี้ ราชนีทางบากครับผม
どうやら貴様の負けのようだな。
มาเป็นลำไส้กันเลยทีเดียวเอาไป นะครับ จะไม่ผิดตัวนี้มันแปลงร่างได้ใช่ไหม ผมเคยดู The Movie
気をつけろ。
จำได้
何か狙ってる。
นะครับมันแปลงร่างได้ มันไม่ได้เป็นตัวเล็กแบบนี้หรอกฮะ จริงๆ ดัชนีครับ
もう貴様に勝ち目はない。
เรียบร้อยครับ นั่นไง แปลงร่างแล้วครับ
なんだ、急にガーリックジュニアの気が上がっていく。
น่าอะไรอ่ะ พลังเพิ่มขึ้นเยอะเลย
クリリン、
โอหัง คุรุลิน
自分の心配をしろ。
อะไรอ่ะ
力憎き子やつを倒すため神を死なせてしまっ
โอเค ช่างมัน โอ้โห พลังสีแดงนี่น่ากลัวนะครับ
少々誤算だ。
ในดราก้อนบอลเนี่ยพลังในสีแดงเป็นพลังที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ
ドラゴンボールがなくなり、
นะ ในตามความคิดของผมในตอนเด็ก
我が父をよみがえらせることができなくなってしまった。
นะครับว่าพลังสีแดงมันต้องโหดนะฮะ โอเค เตะได้ว่ะ
笑わせるぜ。
อะไรจะให้อะไรผม
あの程度のパワーでいい気になりやがる。
โอ้โห มันป้องกันเหรอเมื่อกี้น่ะ โอ้โห
貴様の巨大化は確かにパワーがアップした。だが逆にスピードは鈍くなる。
เฮ้ยหมุน เย็ดแค่ อะไรจะ โหดปานนั้น ทำเข้าเปล่า โอเค ยังเจาะเข้าอยู่
貴様に勝ち目はない。
นี่ไง ออกไป โอ้ พลังมัน ลดยากมาก
これで終わりだぞ、ピッコロ。
พลังสีแดง อย่างกะ <laughs> เมื่อกี้พูดคล้ายๆเกนจิใน Overwatch นะ โอชิโมกิโลกิโลอะไรไม่รู้ โอ้โหมีช็อตด้วย นี่ไง นะครับ เปลี่ยนตัวน่าจะเป็นโกฮังโอ้โหเป็นคูรูลิน ไอ้แค่นี้น่าจะเอามาตายนะฮะ
俺でもさ。
โอเคยังโดนว่ะ นะครับไอ้คูรูลินเนี่ยมันชอบตายนะครับ นะฮะอะไรเหตุการณ์สำคัญเนี่ยมันตายหมดนะฮะ ต้องมาชุบชีวิตมันอีก มันเป็นคนดีนะฮะคูรูลินเนี่ย นะครับ
へへんだ。お前が敵じゃねえぞ。
<laughs> โอเค มาเอารัวๆ โอ้โหพลังมันสุดยอดมาก
じゃねえぞ。
เอาไปอีกสักครั้งหนึ่ง ชิว ตุ้ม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 โอ้โหหลบยากนะครับพลังนี้ เพียวผามาก โอเคเต็มแล้วเรามาใช้ท่าสุดท้ายกันน่าจะเป็นคนกงจักรแน่นอน โอ้โหรัวรัว เอเค คาซีนครับ โอ้โหน่าจะส่งโกฮังมาปิดฉากนะฮะ
ガーリックジュニアの野望を打ち砕けるのはお前しかいないんだ。
นี่ไง จัดการเลยโกฮัง เป็นโกฮังตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ โอเครัวๆ มาอีก พลังสีแดงโต้กันได้หรือเปล่าโอ้โห ไม่ได้ว่ะน่าจะดูดกันไปดูดกันมา รัว
やったやったぞ、ご飯。
ๆมา นี่มาดวลดีกว่าดวลหมัดดีกว่า เราใช้พลังกันเยอะแล้วโอ้โหโดนตัดขาว่ะ มา โอ้โหโห ว้าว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 โอ้ยใจเย็นหนีก่อน มา เฮ้ยพลังสีแดง เราทัน
やったぞ、ご飯。
โอ้โห หนีก่อน โอ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ เอาไป แบบนั้นแหละ <laughs> มาขอปิดฉาก ได้ไหม
お前なんかに
มา
負けるか。
ไป ทันเปล่าวะโอ้โหไม่ทันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายนี่แหละเรื่องของเรื่อง กูจะตาย มาเล่นอะไรแบบนี้กูจะตาย นี่ไงโอ้โหไม่โดนอีก กูจะโดนพลังสีแดง
ダメだ、
ชิหายแล้ว
このままじゃ。
บ้าเล่นเกินไป นะครับเราจะตายแล้วครับ ชิหายแล้วครับ เอารัวๆไปเลย น่าจะโดนบ้างแหละ โอเคโดน จะทำเกาะทำไม ทำไปก็เท่านั้นแหละ พลังสีแดง โอเค เหมือนยิงเลเซอร์เลยวะ มา ปิดฉากได้ไหม ปิดฉากได้ไหม เรียบร้อยครับ ตายอย่างอนาถ ยัดพลังครับ
フルパワーだ。
น่าอนาถยิ่งนัก นะครับ
ピッコロさん。
กโลซัง ผมทำได้แล้ว โอเคครับ จบสิ้นพิธีไปครับ อ่ะ มาต่อกันครับ
新しいバトルフリーザに兄スーパー
เฮ้ย น่าจะเป็นหัวหน้าของ
一度封印され
ไอ้พวกนี้นะครับ
クーラが
มันมีเสริมมาว่ะ เมื่อกี้มันไม่มีใช่ไหม
フリーザに兄貴がいただって。
ถ้าจะไม่ผิดนะ
フリーザを撃破し、地球に戻ってきた悟空。しかし、
นะครับ โอเค
衝撃の。
อันนี้เป็นโกคูในตอนที่
俺は
ไอ้เชี่ยนี่มันมีหลายร่างนะครับ ผมเคยดู The Movie มัน แต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อหาเหวอะไร แต่มันมีประมาณ3ร่างนี่แหละ ถ้าจะไม่ผิดไม่ก็2นะครับ โอเค ซึ่งโกคูตอนนี้เป็นซุปเปอร์ไซย่าได้แล้วนะครับ เป็นในเรื่อง หลังที่ฟรีเซอร์ ชีเบ้งเต็งตึงนะครับ โอเคดวลกับตู ซึ่งดูๆแล้วมันก็คล้ายๆฟรีเซอร์นะ ครับ
さすがにやるな。
เอาไป
我が弟を倒しただけのことはある。だが。
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรนักหนา จะเอากูอย่างเดียวเลย ไม่แหวไม่แหวแบบนี้ไม่แอบบิแหว ใช่ไหม bro ใช่ไหมว่าซับ bro โอ้ ใจเย็น เอาไป
さすがにやるな。
น่าจะแปลงร่างใช่เลย ทีนี้น่าจะเป็นร่างสุดท้ายใช่ไหม
星と共に
โอเค
宇宙の塵にしてやる。
โอเค น่าจะมี2ร่างนะครับ เป็นร่างที่เท่มากเลยนะ ผมชอบการดีไซน์มาก นะครับ อย่างก็อะไรไม่รู้ <laughs> โอ้โห นึกว่าให้หมุน โอ้โห ดูพลัง ทำไมบอสทุกถั่วมันมีพลังอะไรแบบนี้วะ นะครับ
楽しませてもらえるぜ。
โอ้โห เอาไป เฮ้ย นึกว่าพลังมันกลับมาเต็มฮะ เห็น ทำไมมันพอดีเลยวะ
俺は
โกคูไม่เป็นซูเปอร์ย่าบ้างเหรอ
弟のようにはいかんぞ。
เมื่อไหร่จะได้เป็นเนี่ย โดนแล้วเนี่ย กูโดนแล้วเนี่ย โอ้โห กระทืบอีก กระทืบกูซ้ำอีก หน้าหนาจริงนักมึง ทำร้ายจิตใจกูมาก โอเค น่าจะ เฮ้ยเฮ้ย ต่อหน้าเลยเหรอ ต่อหน้าเลยเหรอ มา ไม่กลัวของเนี้ย โอเค ลอยไป
さすがにやるな。
我が弟を倒しただけのことはある。
โกคูน่าจะจัดได้แล้วนะ น่าจะเบ่งได้แล้วนะ
もう許さねえぞ。
มึงหากูเจอป่ะเนี่ย มา วังกิจิ ลูกที่ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
うん、さすがサイヤ人。
โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ มาแล้วเว้ย
ん？
ซุปเปอร์ไซย่าเว้ย
なんだ、何が起こったというのだ。
มา มา
あの変わりようは。
มา แรงขึ้นครับ แรงขึ้น ตกใจนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ส่วนมากตัวโกงก็ตกใจว่า เฮ้ย นี่ร่างหาเหวแล้วเนี่ย ทำไมโหดอย่างนี้
さて、本気で行かしてもらうぜ。
มา มา อะไร เอาไป เอาไป อยากได้นะก็เอาไปครับ เป็นไงล่ะ มาทำไมล่ะ มาทำไมล่ะ ใครเร็วกว่า เอาดิ ใครเร็วกว่า เอาดิ กระจอก กระจอก บากันนะ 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 บ้านะ บ้านะ เรียบร้อย มันต้องจบด้วยสวยๆ ด้วยพลังขึ้นเตาสถานฟ้า เรียบร้อยครับ เป็นไง เป็นไง โอเค อ่ะ เรามาต่อกันอีกสัก part หนึ่งนะครับ นั่นคือเนื้อเรื่อง ตอนที่ อยู่ที่ดาวนาเมกนะฮะ ซึ่งผมก็ จำชื่อตัวโกงไม่ได้อีกแล้ว น่าจะเป็น พี่ของฟิเซอร์เปล่าวะ หรือว่าเป็นญาติพี่น้องอะไรพวกนี้แหละฮะ ประมาณนี้ครับ โอ้โหมันเก่งนะ เอาไป
どうした。その程度ではこの俺は倒せんぞ。
นะครับ น่าจะเป็นเครือญาตินะฮะ เป็นตระกูลของฟิเซอร์เนี่ยแหละ นะครับ ไป โอ้ไม่โดน โอ้ดัชนี โอ้เฮียแม่งแรงสัส มึงจะตามกูอะไรนักหนา โอ้แม่งโหดนะครับ ต้องจัดแล้วครับ แบบนี้ต้องจัดครับ
残念だがここまで。
ต้องจัดครับ หงายเงิบครับ เป็นไง 3หลอดเลยดิมึง หากูไม่เจอเลย หากูไม่เจอเลยดิ หากูไม่เจอเหรอ เอาไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าหาไม่เจอก็หาเอาไปอีก
偉そうなこと言ってた割には
หาไม่เจออีกหาไม่เจออีก หาไม่เจออีกก็
大したことねえな。
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย พลังมัน ดัชนีอะไรไปเนี่ย หนีครับ หนีไปทางเดียวกับมันอีก โอ้ยเหี้ย โอ้ fuck shit man เอาไป โอ้โห พลังวันนี้ ใช้ไม่ค่อยได้นะครับ โอ้โห มันพลังแรงมากเลย พลังแรงมาก นับถือเลย เป็นไง เป็นไงล่ะ จบด้วยแต่ไอ้นี้ดีกว่า ดีไหม เรียบร้อย <laughs> นี่จะเป็นพวกเครือญาตินะฮะ เสื้อยังไม่ขาดแปลว่า ยังไม่ได้สู้กับฟิเซอร์หรือเปล่าวะ ว่าได้สู้แล้ววะ จำไม่ได้ เพราะมันเป็น The Movie นะ เป็น save ไปเลย โอเคครับ เราหยุดความสนุกไว้ที่3 part 3ตอนนี้ก่อนนะฮะ ตอนต่อไปมาเจอกันครับกับ เนื้อเรื่องของไอ้นี่นะฮะ มันชื่อไอ้เบาเขียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่าว่าที่มาเป็นยังไงนะครับ ไอ้เชี่ยพวกนี้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับผมแล้วผมและอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ไปติดตามผลงานผมต่อไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม เจอกันครับผม บ๊ายบาย